สวัสดีและนี่คือฟาร์มต้นไม้อัตโนมัตินะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราลงมาดูผลผลิตนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับก็มีอะไรก็ให้นึกถึงเรา WangZiJao สวัสดีและนี่ก็คืออุปกรณ์ในการสร้างฟาร์ม ต้นไม้นะครับผมอัตโนมัติใน Minecraft Java นะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยให้ทุกคนนะครับ วางบล็อกไป9บล็อกนะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9ใช่ปะเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็วางไปทางซ้าย1 2 3 4 5 6 7แล้วก็เว้น1ช่องวางไป8บล็อก1 2 3 4 5 6 7 8นะครับผม แล้วก็ตรงนี้เนี่ยบล็อกที่9เราขุดทิ้งนะครับผมแล้วเราขุดไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงตรงนี้เลยประมาณนี้ นะครับเราจะได้อย่างนี้9คูณ7คูณ8นะครับผมประมาณนี้ ต่อไปเนี่ยให้เรานะครับทำการขุดบล็อกน้ำสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับผมวางน้ำอย่างนี้ infinity นะครับผมเราก็นำมาวางตรงนี้ได้เลยนะครับ1 2 3 4นะครับ4อัน น้ำจะไหลลงมาอย่างนี้พอดีเลยนะครับ ต่อไปเนี่ยแล้วเรามามุมนี้นะครับผมปึ๊บมุมขวาสุดระวางน้ำนะครับน้ำจะไหลมาตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของของเรานั่นเองต่อไปนะครับผมทุกคนเรามาตรงนี้ เราก็ทำการทุบไป1 2 3 4แล้วก็1 2 3 4นะครับ ให้เราเนี่ยทำการขุดอย่างนี้ลึกลงไป อีก2บล็อก1 2นะครับ เราจะได้เป็นอย่างนี้4คูณ4แล้วก็สูง3ต่อไปเนี่ยให้เรานะครับลงมาข้างล่างนี้ปึ๊บนะแล้วให้เราเนี่ย ทำการวางกล่องได้เลยนะครับ1ฝั่งนี้นะนี่ฝั่งนี้ปึ๊บมาอย่างนี้ แล้วก็วางกล่องได้เลย ปึ๊บอย่างนี้นะครับแล้วให้เราเนี่ย ทำการกดชิปคลิกขวาเนี่ยเอา hopper เนี่ยเล็งเข้าไปใน chain แต่ละอันนะครับผมประมาณนี้ แล้วตรงนี้เนี่ยเราทำการขุด2บล็อก ลงมาอย่างนี้เราจะเจอน้ำนะครับผม ตรงนี้ เราก็ทำการวางเป็นกระจก เราใส่น้ำปุ๊บ ประมาณนี้หรือว่าถ้าใครอยากได้ขยายใหญ่นะครับผมเราสามารถขยายใหญ่อย่างนี้ได้นะ ปึ๊บเราขยายใหญ่อย่างนี้แล้วเราก็วางเชนไป ปึ๊บวางกระจกนะครับ แล้วก็ใส่ hopper ตรงเนี้ย ปึ๊บชนเข้าไปอย่างนี้เราสามารถทำใหญ่ๆได้เลยนะ ประมาณนี้เราสามารถทำยาวไปถึงนู่นก็ได้นะครับแล้วแต่ทุกคนเลยนะ มัน1 2 3 4 5 6 2 4 6 6 7 8นะครับ8พอดีได้นะครับผม ต่อไปเนี่ยเรามาข้างบนนี้ตรงทางแม่น้ำตรงนี้นะเรานับไป1 2แล้วบล็อกที่3เนี่ยเราวางไป2บล็อก1 2แล้วก็3นี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วมุมขวานะครับผมตรงนี้เราทำการวาง1บล็อกปึ๊บ แล้วก็บล็อกดิน1อัน เดินมาข้างหลังนี้นะครับให้เราวางเป็น piston แล้วก็วางกระจกนะครับปึ๊บแล้วก็ นับไป1 2นะครับเราวางอย่างนี้ ทำการวาง observer ปึ๊บวาง observer ให้มันหันมาอย่างนี้แล้วขุดบล็อกลงไป1อันปึ๊บ แล้วขุดด้านหน้า1อันนะครับกด shift มาใกล้ๆนะครับแล้วก็กดเล็งลงมานะครับให้ลูกศรเนี่ยมันเล็งลงมาอย่างนี้ โอ้ยลวง ต่อไปนะครับผมเรามาข้างหลังนี้ปึ๊บทุบตรงนี้ทิ้ง วางบล็อกดิน1อันวาง sticky piston 1อันแล้วเราเนี่ยทำการวางบล็อกอะไรก็ได้ตรงนี้1อันนะครับข้างล่างทุบทิ้งได้เลยปึ๊บนะครับ ให้เรากระโดดขึ้นมาตรงนี้ เราวาง observer นะครับให้มันเล็งขึ้นมาอย่างนี้ ตรงนี้เนี่ยเราวางเป็น redstone ต่อไปนะครับผมให้เราลงมาข้างล่างนี้ปึ๊บวางบล็อกอะไรก็ได้ตรงนี้1อันนะครับผม กด shift คลิกขวานะครับผมแล้วก็วางเลเวอร์ตรงนี้1อัน แล้วต่อไปเนี่ยให้เรากระโดดขึ้นมาตรงนี้ปึ๊บปึ๊บนะครับมาด้านหลังนี้นี่ให้เรากระโดด1ครั้งปึ๊บ แล้วก็ทำการวาง dropper นะครับผมตรงนี้นะครับมันจะเป็นรูปอย่างนี้นะประมาณนี้ แล้วเราวางบล็อกดินออกมาอีก1บล็อกปึ๊บนะครับผมเราวาง dropper หันมาฝั่งนี้นะ shift ให้มันเล็งเข้ามาตรงนี้ ตรงนี้เราก็วางบล็อกดิน1อัน แล้วก็วาง dropper หันเข้ามา ชึบ ชึบประมาณนี้นะครับผม ต่อไปเนี่ยเรามาด้านหลังนี้ปึ๊บ ให้เราเนี่ยกด shift คลิกขวา hopper เข้าไป1อันตรงนี้ก็เล็งเข้าไปด้านในนี้นะมันจะได้เร็วดีส่วนอีกอันจะเล็งฝั่งไหนก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้นะครับผมแล้วต่อไปเนี่ยกระโดด shift คลิกขวา วางต่อ chain เข้าไปอย่างนี้แล้วตรงนี้นะครับผมให้เรานะครับวาง note block ไว้ตรงนี้1อันลงมาข้างล่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับผมให้เราวาง dispenser เล็งมาฝั่งนี้ ส่วนข้างหลังนี้ให้เราเนี่ยกด shift คลิกขวา วาง observer หันมาฝั่งนี้ต่อไปเนี่ย เรามาตรงนี้ได้เลยครับผมตรงนี้ มาข้างหน้านี้ ให้เราวางบล็อกสูงขึ้นมาอีก2บล็อก1 2นะครับ ปึ๊บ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 นะครับแล้วเรา นับขึ้นไปอีก8บล็อก1 2 3 4 5 6 7 8นะครับผมประมาณนี้เราทำอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวผมวางให้ก่อนนะนี่นะครับทุกคนเราก็จะวางสูงประมาณนี้เลยนะครับผมแปะตัวเลขไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วเราก็เลื่อมตรงกลางไว้ เหลือตรงกลางไว้ต่อไปนะครับผมให้เราขึ้นมาข้างบนนี้นะเราอยู่ข้างบนนี้ใช่ป่ะเราวางบล็อกเสร็จละ ต่อไปเนี่ยให้เราเตรียมบันไดนะครับผมวางตรงนี้1อัน อีกอันหันเข้ามาอย่างนี้ ปึ๊บอย่างนี้ครับผมแล้วเราก็ใส่น้ำ1อัน2อันนะครับ นี่ประมาณนี้ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เราวางหันมันมาฝั่งนี้ปึ๊บแล้วก็ฝั่งนี้ ปึ๊บ แล้วเราก็ใส่น้ำเหมือนกันชึบ1 2มันจะได้เป็นรูปร่างประมาณนี้นะครับ ต่อไปเนี่ยให้เรานะครับอยู่ข้างบนนี้แหละเราวางบล็อก1 2 3 4 5นะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยวางไป6บล็อก1 2 3 4 5 6ประมาณนี้ต่อไปนะครับผมให้เราลงมาข้างหลังนี้นะครับปึ๊บ ชึบ เราทำการวางบล็อกดิน1 2 3นะครับ แล้วก็ต่อมา1อัน2อัน3อันอย่างนี้นะครับทุบตรงนี้ทิ้งปึ๊บ เราวางน้ำ แล้วเราก็ วางบล็อกดินทับไปนะครับผมแล้วเราก็ย้อนกลับมาทุบ1อัน2อัน3อัน4 5 6ทุบทิ้งหมดเลยข้างหน้ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะมีน้ำอย่างนี้ลงมา เรียบร้อยละเรามาตรงนี้ต่อนะครับผม เรามาข้างหลังนี้นะครับเราทำการวางบล็อกตรงนี้นะครับ เราปิด2ชั้นแล้วก็ชั้นที่3แล้วตรงนี้นะครับเราวางบล็อกดิน1อันแล้วก็วาง slab 1อันนะครับด้านบน slab เราก็วางเป็น redstone dust ต่อไปเนี่ยเราก็ออกมาข้างล่างนอกนี้นะครับเราก็วางบล็อกไปเลย อย่างนี้นะ9บล็อกแล้วต่อไปเนี่ยเราวาง9บล็อกละเราวางข้างบนข้างล่าง วางเลเวอร์แล้วก็เปิดนะครับผมประมาณนี้ นี่มันจะมีไฟใช่ปะต่อไปเนี่ยเราก็ลงมาข้างล่างปุ๊บเราวางเป็นกระจก1อันแล้วก็บล็อกติดข้างๆอย่างนี้แล้วตรงนี้นะครับผมเราวางเป็น smooth stone 1 2นะครับส่วนตรงกลางเราวางเป็น กล่องนะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับผมด้านหน้านี้กระโดดขึ้นมา1อันนะครับ บันไดขึ้นมาประมาณนี้แล้วเราก็ทำการวางบล็อก1บล็อกแล้วโดดขึ้นไปปุ๊บ แล้วก็ฝั่งขวา ซ้าย แล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็วางเป็นบล็อกกระจก ตรงพื้นเรานะครับกระโดดวางไอ้นี่ลงไป1อันนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยเราวางเป็นบล็อกกระจก1อันแล้วก็บล็อกอะไรก็ได้1อันนะครับผม แล้วข้างหลังนี้นะเราวางเป็น smooth วางเป็นกระจกก่อนแล้วกันออกมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็เชื่อมกับอันนี้เราก็วางเป็น slab เราวางบล็อกดินอย่างนี้ดีกว่าง่ายดี1 2นะครับแล้ววาง slab ตรงนี้1อันนะครับทุบบล็อกดินทิ้งแล้วให้เราเนี่ยทำการ วางบล็อกกระจกตรงนี้1อันนะครับผมแล้วลงมาข้างล่างนี้กันดีกว่านะ พอมาข้างล่างนี้ใช่ปะแล้วกลับเข้ามาตรงนี้ปุ๊บให้ตรงนี้เนี่ยเราทำเป็นประตูนะครับผม จะได้เป็นประมาณนี้นะครับผมวงจรเห็นปะ นี่ประมาณนี้เลย แล้วผมจะกลับไปที่เดิมดีกว่าอยู่ที่เดิมนะ แล้วเราหันหลังกลับมานะครับผมเราจะเห็นตรงนี้นะมันมีช่องใช่ปะเราก็ทำการวางบล็อกไป4บล็อก แล้วด้านหน้าเราเนี่ยวางบล็อกอะไรก็ได้1อันนะครับผมตรงนี้เนี่ยเราใส่น้ำเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นกระโดดมาฝั่งนี้ปุ๊บ ตรงกลางนี้ เฮ้ยร่วง ให้เราเนี่ยทำการวางเป็น piston นะครับผมด้านข้าง piston เนี่ยเราก็วางเป็นป้ายไป1อันพอวางป้ายเสร็จเนี่ยข้างหลังนี้เราก็ทำการวางน้ำได้เลยมันจะไหลมาประมาณนี้ หลังจากนั้นเนี่ยทุบบล็อกตรงนี้ทิ้งนะครับผมโดดขึ้นมาตรงนี้เราวางน้ำฝั่งนี้นะเฮ้ยไม่ถึง นะครับน้ำจะไหลเข้าไปด้านล่างนั้น ทุกคนแล้วครับทุกคนก็ค่อยๆสร้างกันนะครับผมอันนี้มันก็วงจรซับซ้อนอยู่นะครับผม ต่อไปเนี่ยเรากระโดดออกไปเลยชึบ ชึบตรงนี้นะเรามาตรงกล่องปุ๊บนี่ตรงกล่องให้เราเนี่ยทำการวางบล็อกอะไรก็ได้ตรงนี้1อันนะครับเพื่อที่จะวาง redstone ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้วาง1อันเสร็จแล้วด้านหน้านี้เราก็วาง redstone torch 1อันแล้วให้เราเนี่ยทำการวางบล็อกอะไรก็ได้นะครับ1 2แล้วก็ตรงนี้1อัน แล้วก็ ข้างหลังนี้อีก1อันนะครับผมเดี๋ยว และให้เรานะครับกด อันนี้1ครั้งนะครับผม แล้วตรงนี้กดชิปคลิกขวาวาง2บล็อก นี่ให้มันเป็นอย่างนี้นะ1จึ๊ก ส่วนฝั่งนี้เราก็วาง2บล็อกเหมือนกันนะครับผม ต่อไปมาข้างบนนี้เราวาง redstone 2อัน ส่วนฝั่งนี้เราก็วางเหมือนกันนะครับผม1 2พอวางเสร็จแล้วเรากลับมาที่เดิมมาในกล่องนะครับผมให้เราเนี่ยทำการกดชิปคลิกขวาวาง piston ลงมาอย่างนี้ ข้างหลังนี้เราวางเป็นบล็อกอะไรก็ได้1อันเอ้ยไม่ใช่สิ เราต้องกระโดดขึ้นไป1 2กดชิปคลิกขวาบล็อกอะไรก็ได้1อันแล้วก็ตรงนี้1อันนะครับผมโดดมาตรงนี้ เพื่อที่เราจะได้วาง redstone 1 2 3แล้วให้เรานะครับเดินมาตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บระวังนะระวังระวังร่วงนะ ให้เราเนี่ยใช้ sticky piston นะครับกด shift คลิกขวา1 2 3 4นะครับประมาณนี้ เราก็ทำเนี่ยขึ้นมา2ชั้นก่อนแล้วก็ วางบล็อกนี้ไปนะครับ1แล้วเราเนี่ยทำการปอกมันนะครับกดคลิกขวาปอกนะ อยากให้มันเหมือนกันก็ทำแนวนอนเหมือนกันก็ได้นะครับประมาณนี้ เราทำอย่างเงี้ยสูงขึ้นไป5ชั้นนะครับ1 2 3 4 5นะครับทำอย่างนี้5ชั้นนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับสูง5ชั้นเลยแล้วต่อไปเนี่ยเราก็มายืนจุดเดิมนะครับเรามายืนตรงนี้กันดีกว่าอ่ะกระโดดไป วาง sticky piston 2อันวางไม้อะไรก็ได้2อันอย่างนี้ แล้วก็ปอกไปปอกนะครับผม ชึบ ชึบ กระโดด1อันเสร็จแล้วก็วางไม้ แล้วก็ปอก แล้ววางตรงนี้อีก1อันเสร็จแล้ววางไม้แล้วก็ ปอก เสร็จแล้วโดดขึ้นมาทุบบล็อกด้านล่างทิ้ง โดดขึ้นมาวางนี้เสร็จแล้วก็วางบล็อก ไม้แล้วก็ปอกนะครับ ตรงด้านบนสุดเราก็วางอีก1ชั้น อย่างนี้นะครับผมตึ๊บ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  แล้วก็ปอก นะครับผมตรงนี้เราก็วาง sticky piston 1อันนะครับผมแล้วก็ ต้นไม้แล้วก็ปอก แล้วเราเนี่ยทำการทุบบล็อกนี้ทิ้งด้วยนะครับผมแล้วขึ้นมาบนนี้ ให้เราเนี่ยมาวางบล็อกดินตรงนี้1อันนะครับผมแล้วเราเนี่ยกระโดดวางบล็อกไปอย่างนี้นะ6อันเสร็จแล้วเนี่ยเราอย่าลืมทุบบล็อกดินทิ้งด้วยนะแล้วเราทำการปอกทุกต้นเลยนะครับผมแล้วเราเนี่ยทำการ ลงไปนะครับผมลงไปยังไงก็ได้ขอให้ปลอดภัยนะ ชึบ ต่อไปเนี่ยเรามาตรงนี้นะครับ ตรงกับ ตรงนี้นะเราทุบบล็อกกับวางบล็อก1อัน วาง sticky piston 1อันแล้วก็ขวา2อัน ซ้ายอีก2อัน อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับผม วางบล็อกอย่างนี้ปุ๊บเราก็ปอกเลยนะ เราทำอย่างนี้เนี่ย1 6ชั้นนะ1เอาละครับผมนี่นะครับเราก็ทำการปอก6อันนะครับทำเหมือนฝั่งนี้เลย6อันแล้วก็สูงอีก6นะครับผม และให้เราเนี่ย ทำการวางบล็อกขึ้นมา1อันอย่างนี้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ทุบบล็อกทิ้งเลย เอ้ยไม่ใช่สิปอกไม้เหมือนกันเหมือนฝั่งนู้นเลยให้เราลงมาข้างล่างนี้ปุ๊บ นะครับเราทำการวางบล็อกขึ้นไป1 2 3 4 5ตรงนี้นะครับผมนับ1อันที่2นะครับเราวางบล็อกนี้ไป แล้วก็วาง redstone นะครับผม โดดขึ้นไป ปึ๊บปึ๊บนะครับผม เว้น1อัน วาง redstone ทำอย่างนี้ไปจนอันสุดท้ายเลย นะครับแล้วก็ทำการทุบบล็อกทิ้งได้เลย นี่ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปเนี่ยเรามาข้างหลังนี้ปึ๊บฝั่งนี้เราก็วางเหมือนกันนะครับผม วางไปเลย ไอ ตรงที่มันมี5 sticky piston นะครับผม นี่นะครับประมาณนี้เลย ต่อไปนะครับเรามาตรงทางเข้าของเรานะครับตรงนี้ที่มีประตูนะครับเปิดประตูเข้ามาด้านในได้เลยครับผม ชึบโดดขึ้นมานี่ปึ๊บนะตรงนี้เราวาง sticky piston ได้เลย กระโดดขึ้นมา กระโดด วาง sticky piston 2อันแล้วก็กระโดดขึ้นไปปึ๊บ วาง sticky piston ชึบชึบ โดด นี่นะครับผมเราวางเนี่ยอย่างนี้เลยสูงขึ้นมาเท่ากับต้นนี้นะแล้วให้เราเนี่ยทำการทุบบล็อกลงไปเลยนะครับบล็อกดิน ชึบประมาณนี้ ตรงบล็อกนี้นะครับผมให้เราวางบล็อกไม้ไปแล้วก็ปอกนะครับ วางบล็อกขึ้นมาปอกวางบล็อกปอก แล้วปอกอย่างเงี้ยเนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม ชึบชึบจนสุดตรงนี้เหมือนกันนะครับมันจะเท่ากันพอดีเลยต่อไปนะครับผมเรากระโดดลงมาข้างล่างนี้ปึ๊บ ตูมนะตรงนี้เราก็วาง 1 2 3 4 5 6 7บล็อกกระจกนะครับ7อันพอดีแล้วก็โดดลงมาปึ้ม เปิดประตูออกไปนะครับผมมาข้างหลังนี้ ชึบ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 ให้เรานะครับผมทำการวางบล็อกดินตรงนี้นะ บล็อกอะไรก็ได้ใส่อย่างนี้นะครับผมทุบตรงนี้ทิ้งเลย แล้วต่อไปนะครับมาตรงฝั่งนี้เราวางบล็อกดินแล้วบล็อกอะไรก็ได้2อัน ทุบบล็อกดินทิ้งแล้วขยับมาอีกนิดนึง อ่อยลวงนะครับผมนิดนึงเพื่อวาง slab บนนี้1อันแล้วต่อไปเนี่ยให้เราวางบล็อกดินขึ้นมา เรื่อยๆเลยเรื่อยๆจนถึงตรงนี้ เราก็วางเป็น Reparator Redstone Dust 2อัน แล้วก็เชื่อมกันตรงนี้นะประมาณนี้ แล้วเราเนี่ยทำการ วาง slab ตรงนี้นะ ชึบ ปึ๊บประมาณนี้ แล้ววาง redstone ตรงนี้1อัน แล้วก็เราโดดขึ้นมาตรงนี้โอ้ยเสียวเสียวเสียว วาง บล็อกดิน2อัน slab 1อัน โดดขึ้นมา วางบล็อกดิน slab 1อัน นี่นะครับ วงจรก็จะเชื่อมกันอย่างนี้เลย ต่อไปเนี่ยเรามาข้างหลังนี้นะครับ เราวางกระจก1อัน redstone 1อันนะครับผมแล้วก็ slab ด้านบนนี้1อัน วางไป แล้วก็โดดมาตรงนี้ กระจกอย่างนี้นะครับผม เราก็ทำอย่างนี้เนี่ย วนไปเรื่อยๆเลยฮะ ชึบมาถึงบนสุดอย่างนี้เหมือนกัน ทุบทิ้งทุบทิ้งเกินเกินเกินนะครับเราลงมาฝั่งนี้ปึ๊บ ให้เราเนี่ยวาง redstone ตรงนี้1อันนะครับผมกระโดดมาฝั่งนี้ให้เราเนี่ยทำการวางบล็อกดิน1อัน slab ตรงนี้ แล้วฝั่งขวานะครับวางไป1อัน โดดมา วางบล็อกดินดินอย่างนี้ไว้ก็ได้นะครับผม ชึบชึบ ปึ๊บปึ๊บ ไม่ได้นี่โดดขึ้นมาทีละอันนะครับผม แล้วก็ทำอย่างนี้เนี่ยเรื่อยๆเหมือนเดิม ชึบ ปึ๊บเสร็จพอดีนะครับเชื่อมตรงนี้พอดีแล้วเรานะครับลงไปข้างล่างนี้ปึ๊บไม่ใช่สุดนั้นนะมาถึงข้างล่างนี้ฝั่งขวานี้นะครับระวางเป็น บล็อกอะไรก็ได้1อันแล้วตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับผม เอ๊ะ แล้วเราเนี่ยทำการ redstone 2อันจากนั้นเนี่ยเราใส่ sticky piston ขึ้นมา1อันแล้วก็ บล็อกอะไรก็ได้1อันนะครับผม ก็ก่อนที่จะสร้างกันต่อเนี่ยถ้าเกิดว่าใครวงจรตรงไหนดูเพี้ยนๆนะครับก็อย่าลืมแก้นะครับนี้แบบพลาดครั้งเดียวคืออาจต้องรื้อสร้างใหม่ง่ายกว่าที่ไปหาวงจรที่ผิดนะต่อไปลงมาข้างล่างนี้วางบล็อก1อันนะครับกลับขึ้นมาให้เราวางเป็น repeater ตรงนี้1อันนะครับให้ลูกศรชี้ออกมาด้านนอก อย่างนี้นะ แล้วเราก็กด1ครั้งนะครับให้มันเป็นอย่างนี้ แล้วเรามาด้านหน้านี้เราทำการวางบล็อก1อันนะครับผม แล้วให้เราเนี่ยทำการต่อบล็อกขึ้นมา1 2 3บล็อก4บล็อกก็ได้นะครับ กด shift คลิกขวาบล็อกอย่างนี้แล้วเราเนี่ยวาง redstone 1 2แล้วก็กระโดดมาฝั่งนี้ปุ๊บเราวางบล็อกดิน2อัน นี่แล้วก็วางอย่างนี้ชึบขึ้นมา วางบล็อกดิน แล้วก็ redstone อย่างนี้กระโดดขึ้นมา วางบล็อกดิน redstone อย่างนี้ขึ้นมา แล้วก็ฝั่งนี้เหมือนกันชึบ ขึ้นมานะครับผมเราจะได้เป็นประมาณนี้เลยนะครับค่อยๆดูกันว่าเหมือนไหมถ้าเหมือนก็ไปกันต่อเราไปกันต่อนะครับให้เราวนมาข้างหลังนี้อย่าลืมทุบบล็อกดินที่ไม่เกี่ยวด้วยข้องด้วยนะ มาด้านหน้านี้ฝั่งนี้ อย่าลืมทุบบล็อกดินทิ้งด้วยนะให้เราเนี่ยทำการต่อบล็อกดินขึ้นไป1 2 3วางเป็น redstone ทอดตรงนี้1อัน วางอย่างนี้ ไอ้ต่ออย่างนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าถ้าต่ออย่างนี้เนี่ยวงจรมันก็จะขึ้นไปสุดๆได้ ต่อขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมไม่ได้นับบล็อกให้เราต่อมาเรื่อยๆชึบ ชึบมาแล้วก็ ต่อขึ้นไปอีก ชึบ มาถึงตรงนี้นะครับตรงกันพอดีนะหลังจากนั้นเนี่ยพอตรงกันพอดีแล้ว เราก็ต่อขึ้นมาอีกหนึ่ง แล้วก็อีกชั้นหนึ่ง สองไฟดับพอดีนะครับผมเราทุบลงไปก่อนนะครับผมเราจะได้เป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมนับให้ว่ามีกี่บล็อกนะ นี่นะครับเราจะผมติดเลขไว้2 4 6 7 7อัน7อันนะครับผมเรามาสร้างกันต่อนะครับผม เราเนี่ยทำการวางบล็อกมา1บล็อกแล้วก็2บล็อกประมาณนี้ให้เราทำการวางบล็อก ดิน1อันบล็อกอะไรก็ได้1อันข้างบนอีก1อันแล้วทุบบล็อกดินทิ้งแล้วให้เราเนี่ยทำการวางบล็อกอีก1อัน2อันนะครับกระโดดขึ้นมาตรงนี้หันหลังมาเราวางเป็น comparator 1อันแล้วให้เราเนี่ยวาง comparator แล้วกด1 2 3นี่อย่างนี้ต่อไปเนี่ยเราลงมาข้างล่างนี้ปุ๊บนะครับวางบล็อกอะไรก็ได้1อันบล็อกดิน บล็อกอะไรก็ได้แล้วเราทุบบล็อกดินทิ้งด้วยนี่ ระวาง redstone ข้างบนนี้1อันแล้วก็มาตรงนี้นะครับวางบล็อกดิน1อันนะครับแล้วก็บล็อกอะไรก็ได้เนี่ยกระโดดมาฝั่งนี้ทุบบล็อกดินทิ้งนะครับผมตรงนี้ วาง comparator กด1 1 2 3ประมาณนี้แล้วโดดมาฝั่งนี้ ตรงนี้ก็กด1 2 3ฝั่งนี้ ปึ๊บกดมา1ครั้งนี่ประมาณนี้นะครับผมวงจรเห็นปะแล้วให้เราเนี่ยทำการ วางอย่างนี้ ทุกคนดูครับผมวงจรจะเป็นอย่างนี้นะเห็นปะ เราเดินกลับมาฝั่งนี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยปึ๊บตรงนี้ครับตรง redstone 1อันนี้นะ เอา piston เนี่ยเล็งขึ้นมาอย่างนี้นะตรงฝั่งไม้นะไม่ใช่ฝั่งนี้นะตรงฝั่งไม้แล้วเราเนี่ยเอาทรายใส่ข้างบน1อันฝั่งขวาบล็อกอะไรก็ได้1อัน กระโดดมาใส่ comparator โดดมาตรงนี้ปึ๊บแล้วเราก็ทำการวางกระจกตรงนี้1อันนะครับบล็อกอะไรก็ได้1อัน กระจก1อันบล็อกอะไรก็ได้1อัน นะครับผมกระโดดมาฝั่งนี้นะชึบชึบชึบนี่ เรามาวางบล็อกดิน1อันนะครับผม แล้วก็บล็อกกระจกข้างหลังนี้1อันนะครับ ลงมาด้านล่างแล้วเราเนี่ยทำการวาง chest 1อันนะครับตรงนี้กด shift ที่ขวาก็ได้นะกลัวถ้ากลัวตกแล้วฝั่งขวานี้ให้เราเนี่ยทำการวาง wall นะครับผมฝั่งซ้ายวางบล็อกดินแล้วก็บล็อกอะไรก็ได้ ไปบล็อกแล้วก็วางบล็อกกระจก แล้วก็กระจกสองฝั่งประมาณนี้นะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็วางกระจก1อันกระโดดขึ้นมา ข้างหลังนี้เราก็วางบล็อกดิน1อันแล้วก็กระโดดมาปึ๊บ วางบล็อกดินกระจกแล้วก็ทุบบล็อกทิ้ง แล้วก็ไล่ทุบบล็อกดินนะครับอย่าลืมทุบบล็อกดินทิ้ง แล้วเรากระโดดกลับมาวางบล็อกดินแล้วก็บล็อกกระจกนะครับ ทุบบล็อกดินทิ้งข้างหลังนี้ก็อย่าลืมติดป้ายให้มัน1อันนะแล้วข้างหลังนี้เราก็เหมือนเดิมนะครับตาม step เดิมวางน้ำได้เลยเรากระโดดมาฝั่งนี้ เราก็วาง piston ไป1อันนะให้มันหันมาฝั่งนี้แล้วหันหลังกลับมานะครับ ตรงนี้ เราก็ วาง piston หันเข้ามาอย่างนี้นะเอาต่อไปเราได้อย่างนี้ใช่ปะให้เรากระโดดมาฝั่งซ้ายปุ๊บตรงที่มีน้ำไหลนะเราวางบล็อกอะไรก็ได้1อัน slab เสร็จแล้วเนี่ยบล็อกอะไรก็ได้อีก2อัน ชึบ ข้างบนนี้เราวางเป็น redstone dust นะครับ ตรงนี้เห็นปะ slab อยู่ตรงบนน้ำนะครับฝั่งขวาก็เป็น ต่อไปนะครับผมเราก็ อุ้ยล่วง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  นะครับกระโดดมาฝั่งนี้กระโดดลงมาฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งนี้ที่มีวงจรนะครับผม ให้เราเนี่ย เล็ง observer มาฝั่งนี้ฝั่งนี้แล้วก็ TNT เอาละครับทุกคนก็ค่อยๆสร้างกันนะครับผมค่อยๆนะครับผมใกล้เสร็จแล้วอีกนิดเดียวสู้ๆหลังจากนั้นกระโดดขึ้นมาฝั่งนี้วางบล็อกอะไรก็ได้ ตรงกระจกกระโดดขึ้นมาฝั่งนี้ กดชิปคลิกขวาวางบล็อกแล้วก็หน้า observer 1อันแล้ววาง redstone ลงมา1อัน2อันนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยหันหลังมาวาง1อัน2อันนะครับผมจะได้เป็นประมาณนี้ ลงไปดีกว่า เอาละครับก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผมวงจรต่อไปจะใช้ยังไงนะครับมาดูกันเลยต่อไปนะครับเรามาตรงนี้ปุ๊บกระโดดมาปุ๊บชึบชึบ นะครับผมเราเปิดกล่องตรงนี้เราใส่ bone meal เข้าไปเลย ชึบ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  ประมาณนี้ bone meal ก็จะถูกดูดเข้ามาด้านในนี้นะครับผม แล้วเราทำยังไงนะครับเราเปิดเครื่องเลย1ครั้ง นะครับผม TNT ก็จะบั๊กไม่จำกัดร่วงลงมาเรื่อยๆนะครับ ข้อควรระวังนะครับผมให้ทุกคนเนี่ย เวลาจะไปที่ไหนไกลๆให้เราปิดวงจรไว้ นะ ก็คือสมมติว่าไม่มีใคร ยืนอยู่ฟาร์มนี้ให้เราเนี่ยทำการปิดเครื่อง นะครับผม ปิดเครื่อง TNT ก็จะไม่ทำงานเราไปที่ไหนก็ได้ถ้าเกิดว่า เราเปิดทิ้งไว้เราไปไกลนะครับวงจรจะระเบิดนะครับผมระเบิดวางใหม่ นะต่อไปเนี่ยเรามาข้างหลังนี้ เราเปิดประตูเข้าไปเลยปึ๊บ ปิดประตู ชึบนะครับผมเราก็ทำการวางต้นไม้ตรงนี้ วางไปเรื่อยๆนะ เอาละครับเราก็คลิกขวาใช่ป่ะถ้าเกิดว่าใครไม่มี auto click ให้เรากดคลิกขวาค้างไว้แล้วก็กด F3 F3 T นะครับ แล้วเราก็ กด F3 ทีเราก็ปล่อยเมาส์นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันก็จะ auto วางเรื่อยๆนะครับผมประมาณนี้นะครับ เราก็ยืน AFK ชิวๆแล้วก็ได้ไม้รัวๆนะครับ เพียงแค่เราหา bone meal มาใส่นะครับ หรือใครจะสร้างฟาร์ม bone meal แล้วก็ยัดใส่เครื่องเลยก็ได้นะครับผมบอกเลย ชิวๆจะว่าแล้วครับก็เป็นไงกันบ้างครับกับฟาร์มต้นไม้อัตโนมัตินะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม